มาแล้วจ้า โอ้โอโอ้โอน้องๆคะน้องๆดูแซนตี้ตัวจี๊ดอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าน้องๆคนไหนที่กำลังดูแซนตี้ตัวจี๊ดอยู่ตอนนี้ ช่วยกดใจให้พี่รู้หน่อยค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนกดใจแล้วนะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะหอบของเล่นหมดนี่เลย ไปเล่นกับน้องๆแฟนคลับถึงบ้านเลยเอาปะไปเล่นเป็นของขวัญวันปีใหม่แล้วก็ไปกินขนมกับน้องๆ ถ้าใครไม่กดใจ พี่ก็ไม่หอบของเล่นหมดนี่ไปเล่นกับน้องๆแฟนคลับหรอกกดใจพี่รู้ตอนนี้เลยนะคะ กดติดตามคอมเมนต์กดแชร์กด repost กดบันทึกกดทุกอย่างให้พี่รู้หน่อยค่ะ เดี๋ยวแซนตี้ตัวจี๊ดจะว้าไปหาน้องๆถึงหน้าบ้านเลย กดแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บของเล่นทุกชิ้นใส่กระเป๋าสุดแสนวิเศษ แล้วก็ว้าไปอยู่หน้าบ้านน้องๆกันงั้นแซนตี้ตัวจี๊ดขอเติมพลังด้วยขนมปักกิ่งสุดแสนอร่อยก่อนนะ อืมอืมอร่อยมาก
โป๊ะลงไปโป๊ะลงไปโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะตัวนี้เอาไปด้วยตัวนี้เอาไปด้วยตัวนี้เอาไปด้วยตัวนี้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 เอาไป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 เอาเดี๋ยวนี้ไปด้วยไปเอาของเล่นทุกอย่างไปให้น้องๆแฟนคลับเล่นน้องๆแฟนคลับช่องแซนตี้ตัวจี๊ดต้องได้ของขวัญสุดแสนวิเศษ